หลายคนเคยมีความรู้สึกว่าทำงานทั้งเดือน แต่เงินก็ยังไม่พอใช้ และสุดท้ายก็เครียดกับเรื่องเงินอยู่ดี ความจริงแล้ว ไม่จำเป็นต้องรวย ถึงจะไม่เครียด แต่สิ่งที่ทำให้เราสบายใจได้คือ การมีนิสัยทางการเงินที่ถูกต้อง คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยเปลี่ยนมุมมอง และวิธีจัดการเงินแบบง่ายๆ เมื่อคุณปรับใช้ทีละเล็กทีละน้อย จะช่วยให้คุณควบคุมเงินได้ แทนที่จะปล่อยให้เงินควบคุมชีวิต สุดท้าย คุณจะได้ทั้งความมั่นคงและความสุข โดยไม่ต้องแบกความกังวลเรื่องเงินเหมือนที่ผ่านมา เรื่องเงินเป็นสิ่งที่หลายคนกังวล และมักจะกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความเครียดในชีวิตประจำวัน แต่ความจริงแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูงเสมอไป ถึงจะไม่เครียดเรื่องเงิน สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การมีนิสัยทางการเงินที่ดีและสม่ำเสมอ นิสัยเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีผลมากนักในตอนแรก แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ กลับกลายเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณ ควบคุมเงินของตัวเองได้ดีขึ้น และใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกว่าถูกเงินบีบคั้น หนึ่งในนิสัยเล็กๆ ที่สำคัญคือ การรู้จักวางแผนรายรับรายจ่าย หลายคนใช้เงินไปตามอารมณ์ หรือสถานการณ์ โดยไม่ทันสังเกตว่าตัวเองเสียเงินไปกับอะไรบ้าง การเขียนบันทึกค่าใช้จ่าย หรือใช้แอปพลิเคชันช่วยติดตาม เป็นตัวอย่างของนิสัยเล็กๆ ที่ทำให้คุณมองเห็นภาพรวมทางการเงินของตัวเองชัดเจนขึ้น เมื่อคุณรู้ว่ารายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับอะไร ก็จะสามารถตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกได้ และเมื่อค่าใช้จ่ายลดลง ความกดดันทางการเงินก็ลดลงตาม อีกนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยได้คือ การออมก่อนใช้ บ่อยครั้งที่เรามักจะใช้เงินก่อนแล้วค่อยเหลือออม ซึ่งมักจบลงด้วยการไม่มีเงินเหลือ การปรับเพียงเล็กน้อยด้วยการกันเงินออมไว้ทันทีที่ได้รับรายได้ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน แล้วค่อยใช้ส่วนที่เหลือ จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็มีเงินสำรองติดตัวตลอด ความมั่นคงนี้เอง ที่ลดความเครียดเรื่องเงินได้มากกว่าที่คิด นิสัยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทางการเงิน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้มาก เมื่อคุณตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินสำหรับค่าใช้จ่ายบางอย่าง เช่นเงินท่องเที่ยว เงินฉุกเฉิน หรือกองทุนเล็กๆสำหรับอนาคต การมีเป้าหมายที่จับต้องได้ทำให้การออมไม่ใช่เรื่องที่ฝืนใจ แต่เป็นเหมือนเกมที่ท้าทายตัวเอง และทุกครั้งที่คุณบรรลุเป้าหมายเล็กๆนั้น ความภูมิใจจะกลายเป็นพลังใจให้เดินหน้าต่อไป อีกด้านที่มักถูกมองข้ามคือ การลดพฤติกรรมเปรียบเทียบ การเห็นคนอื่นมีสิ่งของใหม่ๆ บ้านหลังใหญ่ หรือรถคันหรู อาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า และเกิดความเครียดทางการเงิน การสร้างนิสัยเล็กๆ อย่างการโฟกัสที่ความก้าวหน้าของตัวเองแทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น เป็นการช่วยให้จิตใจสงบลง และใช้เงินอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เงินของคุณควรถูกใช้ไปกับสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณจริงๆ ไม่ใช่เพื่อแข่งขันหรือเอาชนะใคร การจัดการกับหนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนิสัยที่สำคัญ แม้จะไม่สามารถปลดหนี้ได้ทันที แต่การมีวินัยในการจ่ายขั้นต่ำ หรือจัดลำดับความสำคัญของหนี้ที่จะจ่ายก่อน ก็ทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ การลงมือทำทีละน้อยจะลดความรู้สึกกดดัน และช่วยให้คุณไม่หลีกเลี่ยงปัญหาการเงิน นอกจากนี้ การให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นนิสัยที่ช่วยสร้างสมดุลทางใจ การจัดเงินส่วนเล็กๆ สำหรับใช้จ่ายในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เช่นการซื้อหนังสือดีๆ การออกไปกินข้าวกับเพื่อน หรือการพักผ่อนเล็กๆ จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยการจำกัดจนเกินไป ความสมดุลนี้ทำให้การจัดการเงินเป็นเรื่องยั่งยืน ไม่ใช่แค่การอดทนไปวันๆ เมื่อทำสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆ ความเครียดเรื่องเงิน จะค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกมั่นคงและสบายใจ เพราะคุณจะเริ่มเห็นว่า เงินอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่มาบังคับหรือสร้างความกดดัน สมมุติให้เห็นภาพ เช่นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่เคยใช้เงินเดือนชนเดือนตลอดเวลา แต่เมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนนิสัย ด้วยการกันเงินออม สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นเดือน และใช้แอปบันทึกรายจ่าย เขาเริ่มเห็นว่าตัวเองใช้เงินไปกับกาแฟราคาแพงวันละแก้ว รวมเดือนละเกือบ สองพัน บาท จึงค่อยๆ ลดลงมาเหลือเพียงสัปดาห์ละสองครั้ง ทำให้เหลือเงินเก็บเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้สึกอึดอัด หรืออีกคนหนึ่งที่เคยเครียดทุกครั้งที่เห็นเพื่อนอัปเดตรถใหม่ แต่เมื่อเขาเปลี่ยนมาโฟกัสกับเป้าหมายเล็กๆ ของตัวเอง เช่นเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ครบ สาม เดือน เขากลับรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จนความเครียดเรื่องเงินค่อยๆหายไป ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่านิสัยเล็กๆ ไม่ได้เปลี่ยนแค่การเงิน แต่เปลี่ยนความรู้สึกที่เรามีต่อชีวิต เมื่อคุณค่อยๆฝึก และสะสมพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ความเครียดเรื่องเงินจะไม่ใช่ปัญหาหลักอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นแรงผลักดัน ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมั่นคง และมีความสุขมากขึ้น สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากคลิปนี้ คือความสบายใจทางการเงิน ไม่ได้มาจากรายได้สูง แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณเริ่มกันเงินก่อนใช้ รู้จักควบคุมรายจ่าย และสร้างระบบติดตามการเงิน ความกังวลเรื่องเงินจะค่อยๆ ลดลง เงินเก็บจะค่อยๆ งอกเงยจนกลายเป็นหลักประกันที่ช่วยให้คุณมั่นใจในอนาคตมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณเลือกนิสัยการเงินที่ดี คือการเลือกชีวิตที่ไม่ต้องจมอยู่กับความเครียดทางการเงิน และเมื่อคุณทำได้แล้ว อย่าลืมแบ่งปันแนวคิดนี้ ให้คนรอบข้าง เพื่อให้ทุกคนมีอิสระและความสุขมากขึ้นไปด้วยกัน สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ